Quick Shot Tutorial.
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับเพิ่มเสียงวิดีโอนะครับ เมื่อวิดีโอของเราถ่ายมาแล้วเสียงมันเบานะครับ เราจะมีวิธีการนะครับ แก้ไขเพิ่มเสียงยังไงนะครับ ให้มีความชัดเจนขึ้นนะครับ วิธีการไม่ยากครับนะครับ ให้เราตอนนี้ผมได้นำวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราขยายนะครับ ขยายไทม์ไลน์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดค้างแล้วก็ลากลงนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ลากลง อ่า จะสังเกตว่าจะเห็นเส้นนะครับ เส้นเสียงเส้นกราฟเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนที่จะดึงเสียงก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียงเบามากครับ อ่า วิธีการก็คือดึงเส้นเสียงนะครับ เอามามาวางนะครับ เป็นสีดำแล้วจะกลายเป็นสีดำแล้วก็กดค้างแล้วก็ลากขึ้นไปครับนะครับ ลากขึ้นไปเลยนะครับ จะมีสถานะเดซิเบลบอกอยู่นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า เดซิเบลครับ แต่เราอาจจะไม่ใช้ถึงขนาดนั้น เพราะว่าจะทำให้เสียงแตกนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็เอาความพอดีนะครับ ประมาณพอดีพอดีนะครับ ผมจะประมาณสัก สิบ อ่า สิบจุดแปด นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับเพิ่มเสียงวิดีโอนะครับ ให้มีความดังขึ้นนะครับ เราสามารถดึงเบาลงหรือดังขึ้นก็ได้นะครับ สมมติว่าเสียงเราดังเกินไปนะครับ เราอยากจะให้เบากว่านี้นะครับ เราก็สามารถดึงเส้นเสียงกราฟเสียงลงมานะครับ ให้เบาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Quick Shot Tutorial.